สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น Roblox map นี้กันนะครับ โอ้ยแป๊บนึงนะทุกคน โอเค เกมนี้นะครับ obby สลับสี ได้ง่ายนะครับ เราจะเข้าไปกันเลย อ้าว อะไรอ่ะ ทุกคน เดี๋ยวนะทุกคน ฮะ เดี๋ยว โอเค ทุกคนขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมอื่นนะ เพราะว่าเกมนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ทุกคน เราเล่น obby ปกติแล้วกันนะทุกคน มา เล่นกันเลย นะครับเดี๋ยวเราอะจะไป มี noob ไหมเนี่ยทุกคน ไม่มีดูกันว่าเราจะเล่นไปถึงไหน เพราะวันนี้เราไม่มีเป้าหมาย เพราะเป้าหมายเราคือ noob แต่ว่าเกมไหนที่มี noob เราก็จะเอาเป้าหมายเป็น noob นะทุกคน แสดงว่าเราต้องเล่นเกมธรรมดาธรรมดาสิเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันอะทุกคน คือมันขึ้นมาเลยอะทุกคน คือเราอะตื่นมาตอนเช้าใช่ไหมแล้วเราก็จะอัดคลิปเหมือนกัน แล้วตอนนั้นนะ มันก็เกิดอะไรก็ไม่รู้เราก็ แล้วเกมที่เราชอบเล่นก็จะเป็นเกมใหม่ๆ แต่ว่าอันนี้ทุกคน มีวันนึงก็คือวันนี้แหละ คือเราตั้งใจจะอัดคลิปอะ เป็นคลิป คลิปอะไรแล้วจำไม่ได้เหมือนกันทุกคน แต่ว่ามันอะเข้าไปไม่ได้เพราะว่าเราก็คือ Rainbow Friends พอเราอัดคลิปปุ๊บทุกคน มันก็ให้ออก แต่ว่าเกมนี้น่าจะไม่ให้ออกนะ แล้วเราก็เข้าไปหลายครั้งมันก็ไม่ได้แล้วก็เลย ตัดสินใจ รอไปสักพักหนึ่ง เราก็เลยตัดสินใจรอไปสักพักหนึ่งนะทุกคน มัน อ้าว ทุกคน เรามาผิดฝั่งว่า เป็นอย่างนี้นะทุกคน เย่ชนะแล้ว เกมนี้ไม่มีเสียงนะทุกคน เนี่ย เสียงเดินเนี่ยดังมากเลยทุกคน เกมทุกเกมเวลา เสียงเดินเสียงกระโดดนี่เสียงดังมาก แล้วก็เสียงเช็คพอยต์แต่อันนี้ไม่มีเสียงนะทุกคน เราจะไปกันเลยนะคะ เกมนี้ เราไม่เคยเล่นแต่มันง่ายๆแต่เราดูแบบมันง่ายๆไงเพราะเราเก่งออปปี้อยู่แล้ว แต่เราอาจจะมีพลาดบ้างนิดนึงแต่เราก็เป็นมือโปรแล้วนะ เพราะว่า เราเล่นเกม Roblox มาสัก6 ขวบแล้วตอนนี้เรา8 ขวบแล้วทุกคน แล้วก็เลยมันชำนาญนิดนึงเนี่ย แล้วรู้ไหมว่า map ที่เราเล่นเยอะที่สุดอ่ะ คือ map อะไร คือ map obby แต่ว่าไม่ใช่ obby นี้นะ มันจะเป็น obby แบบ เห็นไหมมันจะมี แบบ ช่วงนี้จะมีออฟ ตอนนั้นอะมันจะมี obby ที่หลากหลาย มันจะมี obby ที่หลากหลายมากเลยทุกคน จริงหรือเปล่า คือตอนนั้นนะเราไม่เคยเล่น obby เลยแต่ว่าตอนนั้นนะ เราล้อเล่นเราไม่เคยเล่น obby เลยตอนนั้นนะแล้วคือมันแบบ ง่ายมากเลยทุกคน เพราะว่าเราเล่นบ่อยๆ เห็นไหม ทุกคน ที่เราลงคลิปจะเป็นแนว obby เยอะเลยทุกคนเห็นไหม จะเป็นแนว obby เลยอะทุกคน เอ๊ะ เอ้า นี่ไงทุกคน ทุกเพื่อนอย่ามาเบียดดิมันมองทางยากอะ อ้าวเพื่อนเห็นไหมเพื่อนพาเลยทุกคน เพื่อนพาเรา เพื่อนพา
กี่โมงแล้วค่ะ
โทษทีนะคะมัน แป๊บหนึ่งนะทุกคน นะคะเมื่อกี้ มีเสียงแทรกนิดหนึ่งนะคะพอดีเราคุยกับพ่อ แป๊บนึงนะทุกคน เอ้ยอย่าตายนะตรงนี้ ถ้าตายนี่แบบ มือโปรโอ้โห ทุกคน น่าเละคือแบบ มันออปปี้มันก็ต้องมียากบ้างอะทุกคน เพราะว่า จะมีใครไปได้ล่ะเล่นออปปี้แล้วจะผ่านครั้งเดียวเลย แล้วคือแบบไม่มีแบบตายเลยนะ น่าจะไม่มีอะทุกคน ต้องมีตายบ้างแหละ ทุกคนเห็นเราแต่งตัวแบบนี้บ่อยแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะแต่งตัว แบบอื่นให้คลิปหน้าทุกคน โอ้ย เดี๋ยวรอแป๊บนึง โอเค เป็นหลอดเลย ทุกคนง่ายมาก มันง่าย แต่ว่าถ้าทุกมันยากอะทุกคนแต่ว่าถ้าทุกคน เคยฝึกแล้วก็เคยฝึกมามันก็ได้แหละ ทุกคนรู้ไหม ว่าเราอะเป็นคนที่ชอบเล่นเกม Roblox มากเลย เพราะว่ามันมีหลายแมปไง รู้ไหมว่าแมปที่เราอะ เคยเล่นตอนเด็กๆคือแมปอะไร คือ อ๋อ สีแดงคือตายทุกคน คือถ้าไปโดนสีแดงอะเท่ากับตายใช่ปะ จริงด้วย แต่นั้นรอ แล้วคือเขาควรจะมีเสียง checkpoint บ้างนะ เพราะว่าเวลาเราตายอะ เราอะ ก็จะอยู่ตรงนี้ แต่ว่า ถ้ามันไม่มีเสียงมันก็ไม่มีเสียง checkpoint เนี่ย มันก็ ส่งผลให้เขา แบบ เสียเวลาไง เสียเวลาเพราะว่า เขาจะงงว่าเขาจะอยู่ตรงนี้ตลอด เพราะมันไม่มีเสียง checkpoint ไง เขาอาจจะงง คลิปนี้อาจจะชวนคุยเยอะหน่อยนะครับ ว้าย ตายทุกคน แล้วเกือบตายแล้วเมื่อกี้ โอ้โห คือตอนนั้นน่ะ เราเล่นแล้วยังไม่มีอะไรเล็กๆในแบบนี้ แล้วคือสีแดงโดนได้ปะโดนได้ แต่ว่าห้ามโดนรู ถ้าโดนรูเราตุยทุกคน ตุยว่าอะไรทุกคน แปลว่า ตายทุกคน คือแบบมัน คือแบบเราตายแบบ อะ เฮ้ยทุกคน มันสั้นมาก ค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวไป แล้วนะครับ ออบบี้อะไรสั้นมากเลยทุกคน